ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในโรมบทที่สิบสองข้อที่สองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ แล้วอุปนิสัยของท่านจึงจะเปลี่ยนใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบน้ำพระทัยของพระเจ้า จะได้รู้ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัยและอะไรดียอดเยี่ยม และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อที่สี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงแสวงหาพระเจ้าและพระกำลังของพระองค์ แสวงพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไป ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เรากำลังเปลี่ยนแปลงจิตใจของเจ้าใหม่ ความคิดของเจ้ามักวนเวียนอยู่กับปัญหาต่างๆเสมอ ปัญหากลายเป็นสิ่งที่ดึงความสนใจของเจ้าไปจากเรา แม้เจ้าพยายามที่จะควบคุมปัญหาเหล่านั้น แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับการวิ่งวนรอบแล้วรอบเล่า ผลสุดท้ายเจ้าก็ได้สูญเสียเรี่ยวแรงไปกับสิ่งนี้ แต่สิ่งที่แย่ที่สุดคือ เจ้าได้ละสายตาไปจากเรา ลูกเอ๋ย จิตใจที่ได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ จะเป็นจิตใจที่จดจ่ออยู่ที่เรา จงฝึกให้ความคิดและจิตใจของเจ้า แสวงหาเราในทุกเวลาและทุกสถานการณ์ เจ้าอาจมองเห็นเราได้จากสิ่งรอบๆตัว ไม่ว่าจะเป็นเสียงนกร้อง รอยยิ้มของบุคคลอันเป็นที่รัก หรือท้องฟ้าที่สดใส หรือบางครั้งเจ้าก็ต้องมองเข้าไปภายในจิตใจของเจ้าเอง เพื่อแสวงหาเรา เราจะอยู่ในจิตวิญญาณของเจ้าเสมอ จงแสวงหาพักของเรา จงทูลเรา แล้วเราจะทำให้จิตใจของเจ้าสว่างสดใส อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ